สวัสดีครับวันนี้คิดถึงบ้านนา Channel นะครับวันนี้จะนำเสนอเมนู ไก่ปิ้งเนาะไก่เมืองปิ้งครับนี่นะครับ บรรยากาศเดี๋ยวนี้โพบเพเนาะพบค่ำบรรยากาศยามเย็นครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านดงป่าสักนะครับเนาะ อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะบรรยากาศยามเย็นบ้านเฮา ตอนแรงๆนะครับ สุดยอดครับเนาะดังไฟควันจนจนนี่นะครับ ดูบรรยากาศครับ โอ้บรรยากาศสวยงามครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปปรุงไก่เพื่อจะมาย่างจะปิ้งกันเลยนะครับเนาะครับผมตอนนี้นะครับมาถึงขั้นตอนการหมักไก่นะครับ ต้องหมักเยอะนะครับเฮาเกลือเนาะ เกลืออย่างเดียวก็อร่อยครับเป็นไก่เมืองเนาะ นี่นะครับ ไก่เมืองไก่บ้านนะครับมันจะนกนะครับนี่นะครับ <laughs> เป็นไก่เมืองเนาะตัวมันน้อยนะครับเนาะ คนเมืองมันเฮาใครได้กินไก่ปิ้งเนี่ยมันต้องมักอย่างเยอะ พูดแล้วน้ำลายสอเลยครับ แค่มักเกลือนิดหน่อยเนาะ แล้วก็เอาไปย่างย่างเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรากินกับเกลือเนาะ หอมแดง แล้วก็ พริกหน่วยเกลือก้อนไม่ห้องเนาะพริกพริกหนุ่มพริกแดงเนี่ยนะครับโอ้โหสุดยอดอาหารเลยครับ อ่ะเดี๋ยวโอเคครับจากนี้เรา กันเกียเนาะไปห้องกันเกียคนเมืองเนาะไปห้องว่าคลุกกับเกลือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาขึ้นเตากันเลยนะครับ มีสองเมนูครับอันนี้นี่เห็นเมนูนึงนะครับ อันนี้เป็นเมนู หมูย่างเนาะ อันนี้เป็นมาตรฐานนะครับบรรยากาศยามเย็นแรงๆเนาะ อ่ะหมูย่างกินกันร้อนๆเนาะ แต่ signature วันนี้นี่เลยครับ นี่เลยครับไก่ ไก่เมืองเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปตามกันดูเลยนะครับครับผมตอนนี้นะครับได้เวลานะครับ เอาไก่ลงไปก่อนนะครับโอ้ สุดยอดครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ อือหือ กล้องสวยแต่แต่นะครับนี่อันนี้เป็นโทรศัพท์ใหม่ที่รีวิวข้างก่อนนะครับ ไอโฟน สิบสอง Pro Max เนาะกล้องคุณภาพจริงๆครับ แจ่มสุดๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะย่างมันเหลืองๆนะครับเนาะ คือก่อยย่างไปครับต้องใจห้อนเนาะ ย่างไปเหลืองๆนะครับ แล้วเรามีอันนี้เหมือนกันเนาะนี่ครับ มัน นี่ครับย่างกินไปบ้านๆนะครับปูเสื้อกินนี่นะครับเนาะนี่มีเสียงเพลงขับกล่อมบรรเลงไป กันเปลี่ยนพื้นที่นะครับเนาะ นี่ครับเอา หมูเนาะย่างหมู <laughs> โอเคครับมีมันด้วยครับเอามันใส่ตัวเนี่ยมันผมเอามันมันมันอะไรพวกนี้ อ่า นะครับ นี่นะครับมันโอ้ บรรยากาศหนาวแบบนี้นะครับ
ใส่ทั้งหลุมบ่มัน
เอาใส่ข้างบนเลยย่างมันครับย่างมันนี่สุดยอดครับ นี่ครับเป็นมันแดงเนาะหรือว่ามันญี่ปุ่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อร่อยครับย่างเสร็จแล้วอร่อยนะครับ ครับผม ตอนนี้เราก็ย่างกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้าสุกปุ๊บเราก็เอามาซอยนี่เลยครับนี่มะเขือเราก็นั่งกินกันแบบบรรยากาศบ้านๆเนาะ กินกันเป็นครอบครัวนะครับ เดี๋ยวรอชมตอนที่ไก่กำลังเหลืองน่ากินนะครับเนาะ ครับ ตอนนี้นะครับ โอ้ดูผักครับโอ้โหนี่ อันนี้เพราะว่า ผักเคียงเนาะสำหรับ เฮานี่เฮาจะมากิน ข้าวเหนียวแล้วครับเนาะ เหมือนการลดความอ้วนมาในตัวนะครับผักทางด้านสมุนไพรนะครับผักนี่นะครับเป็นผักสวนครัวที่ยายเป็นปลูกไว้ที่บ้านนะครับเนาะ อ่าที่บ้านนี่ครับตอนนี้ซอยเป็นน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มมีอย่างพ้องครับนี่ อันนี้เป็นวาซาบินะครับ นี่วาซาบินี่ครับ ภาพออกมามาสวยงามตัวใดนี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเด็กนะครับน้ำจิ้มถั่วเนาะ อันนี้ เป็นน้ำจิ้มผู้ใหญ่นะครับอย่างแซ่บนี่เอามาดูนี่เลยครับ โอ้ ตอนนี้นะครับ ไก่กระเหลืองในที่แล้วนะครับเนาะแต่ยังหมดสุกเลยนะครับ อ่าอันนั้นเป็นพริกพริกหนุ่มเนาะ พริกหนุ่ม อ่าสำหรับกับแกล้มเอาแล้วแต่หาปิ้งเลยกินดิบแล้วแต่ ใจชอบนะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตพริกหมูนะครับ อันนี้โอ้ดูดูความ นี่ครับอือฟังเสียงครับโอ้ไม่ไม่ไม่ ไม่ไปนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดทิ้ง อันนี้เป็น กึ๋นหรือ ไตไก่นะครับ เดี๋ยวเราดู อ่านี่แหละครับ ดูใกล้กันดูความสวยงามข้างใน โอ้ยังบะสุกเตือนนะครับนี่ครับยังบะสุกเตือ เนาะ ย่างไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาต กกคอไก่เอาก่อนไปเพราะว่า มันจะบะสุกทั่วถึงครับอ่า อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กกกก อ่านี่ครับกกคอไก่เอาก่อนเนาะ เพราะว่าเขาย่างแบบนี้ มันจะบะสุกมันเด้งครับเออ โอเคครับ มาวางเลย เอามันนี่เอาไปก่อน มันนี่เป็นของหวานที่หลัง เนาะ ย่างความสวยงามครับโอ้ ดูเต่าครับ นี่ แค่นี้อ่ะ อ่าเอานี่กกขานี่ออกก็ได้นี่กกขานี่ออกหั่นขาออกอ่า ดูนะครับ
แตง
อืม
แตงกวา
อืม แต่ตามหลักต้องหั่นนี่นะหั่นขาออกมา เออ โอเคเออนั่นน่ะ อะไรอันจะบะซุกครับ นี่โอเค นี่ดีกว่าอ่าย่างอีกครับได้กินเร็วดีเนาะอากาศเริ่มบรรยากาศมืดมาละ นะครับบรรยากาศ มันนอกเขาครับ มืดละได้ลมลมตกแล้วครับโอ้ เย็นครับอากาศเริ่มเย็นครับตอนนี้ ประมาณ กลางคืนกับบ่ค่อยหนาวเท่าใดกับประมาณสิบ ห้า สิบกว่าองศาครับถ้าหนาวแต่แต่นี่ เลขจะเป็นตัวเดียวเนาะข้างก่อนที่ผมไปกรุงเทพ เลขก็ประมาณ แปดเก้า องศาถือว่าเย็นมากครับ ปีนี้เนาะอากาศก็ตอนนี้เริ่มมาค่อยเย็นละนี่อีดีกว่าครับเนาะ สวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวรอขั้นตอน การ
หนูมีอยู่ใกล้แม่ใช่เหรอ
ย่างแล้วก็การหั่นตอนกินนะครับเนาะตอนนี้ก็ย่างกันไปเรื่อยๆ ครับบรรยากาศเนาะเดี๋ยว เราจะย่างกันกินไปเรื่อยๆบรรยากาศบ้านๆครับ อืม นี่ครับคนต่างประเทศเนาะ อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดบ่ได้กลับบ้านปีใหม่ อ่าช่วงนี้โควิดเนาะ ระบาดเยอะบ้านเฮา ตั้ง ใกล้ตั้งไกลก็ ชมคลิปได้ครับคิดถึงบ้านเฮาเนาะบ่ได้กลับบ้าน อ่าคิดชมคลิปของช่องบ้านคิดถึงบ้านนา Channel ได้ครับเนาะ อันนี้ครับคิดถึงบ้านนาแต่แต่บรรยากาศบ้านเฮานะครับเนาะ ครับผมตอนนี้นะครับ ไก่ยังมาสุกเตื่อแต่หมูสุกไปแล้วเนาะ นี่นะครับ อ่าโอเคมาคือแม่ป้าแป้ง หนึ่งคำ อะไรบ้างครับ
อันนี้ให้น้องป๊อปแป้ง
แป้งเนาะ นะขอยัดเดี๋ยวไกลๆหน่อย มันใกล้ลงไป อืม นี่นะครับบรรยากาศบ้านๆครับ อ่ะเด็กน้อยกินก่อน อืมอร่อยไหมคะ นี่ ฮะ โอเคครับ นี่ครับกลิ่นแบบเป็นเมืองเมี่ยงเนาะไม่ห้องอะไรเมี่ยงอืม อือหือ ดูด้านในสอเลยครับนี่ครับดูผักครับ ผักปลูกปลอดสารพิษครับปลูกเองครับผมทุกอย่างเนาะจะเว้นหอมแดงเดี๋ยวหอมแดงผมจะกินครับ อาจจะไม่ใช่หอมแดงเป็นหอมอะไร ไม่ใช่หอมแดงที่บ้านเฮาเนาะเป็นหอมแดงนี่ ไอ้ดอก ลองดูครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านกินครับ อัพ อือหือ อร่อยไหมครับ เยี่ยมมาก โอเค เดี๋ยวขออนุญาต เฮ้ คิดถึงบ้านนา Channel สักหนึ่งอย่างเนาะ มาชิมดู แบ่งให้สักหนึ่ง หนึ่งเมี่ยงเนาะ นี่ครับ นี่ครับตอนนี้เนาะ ยังบะสุกเลยครับ
อืม
นี่ครับ ใกล้ไปก่อน อ่าตอนนี้ไก่หั่นเป็นชิ้นๆแล้วครับ อ่ะมา ใส่พริกเยอะๆเนาะหอมแดงนะครับ ลองดูครับ ผมนี่จะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดติดตาเป็นต่ำเนาะ ซีฟู้ดใส่ถั่ว <laughs> ลองดูครับ นี่น้ำลายสอกับแก้มชั้นดีครับ นี่ฮะ โอ้ผักเยอะไปกว่า
เข้าปากได้
<laughs> งามาลองดูลองดู นี่ครับ โอ้สวยงามครับ อืม อืม อร่อยครับ
หมดแล้วคะ
อืม อร่อยทุกอย่างครับสองนี่ <laughs> ครับ
ไม่ใช่อันนี้ของ
เดี๋ยวรอ
ทำไมเขาพูด
signature เนาะ signature ไก่ย่างครับตอนนี้ก็เริ่มเติมเติมทานไปเนาะ ไก่ยังไม่แห้งเตียบผมเลย สำเร็จเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นอ่าเราไก่แห้งเดี๋ยวจะลอง มาจิ้ม signature เอฟ ซี ดูกันนะครับผมตอนนี้นะครับอ่าไก่ก็ได้ทีละโอ้ขามันน้อยไปหน่อยนะครับ ก็คือว่าตอนนี้นะครับเอาไป ย่างแล้วเนาะ ไปปิ้งแล้ว จิ้นก็เลยฮดนะถ้าเป็นไก่เมืองมันเฮาอย่างนะครับ อ่ะลองเฮอลองซอยดูก่อนนะครับ วางก่อนค่ะ
ฮ้อนฮ้อน
<laughs> จะกินแล้วกันหนูน้อยอ่ะ ครับจะลองซอยดูเนาะ อ่า โฟกัสไปก่อนครับ นี่นะครับ สุกก็ สุกอยู่เนาะ โอ้เด็กจิ้นแดงอยู่นี่
ลุกแล้ว
สุกแล้วเนาะ อ่ามาขอลองสักตินหนึ่งแล้วนะ นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอฟ ซี เอาตัวนี้ดีกว่า
นี่นี่นี่ใครกินได้นี่
นี่นะครับ
นี่ ถาดเล็กเยอะ
โฟกัสก่อน นี่นะครับ
ถาดเล็กเยอะ
กล้อง นี่นะครับที่ผมจะบอกกี้นะครับ
โหระพา
นี่จากไก่เมืองนะครับเนาะ ลองชิมดู อืมนี่หอมแดงครับ
ตำนี่ไงตำเนี่ยเนี่ย
หอมแดง
เอาพักของเอาพักของเอาพักของ
อืมอืม นี่ครับ
พักปัน
กระเดกพริกแดงอ๋อมืดละได้พริกนี่มา
พักปัน
ป่าหน้าเนาะป่านิ้นหน้าเนาะ
อืม อืม
เปื่อยดิ มาดูดูดู
สุดยอดครับ อืมอ่ะดูเด็กน้อย อือหือ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้าง มันแห้งๆหน่อยแหละลูก อืมโอเคครับ
ยอด
รสชาติมันไป
นี่นะครับ บรรยากาศ สุดยอด เดี๋ยวรอ
พริกไม่เผ็ดหน่อยเนาะ
ตัวนี้สุกนะครับเนาะ
พริกเนี่ย
กินกันไปยาวๆครับนี่ไอ้ควันไฟเข้าครับผม
แค่กาแฟคือ
บรรยากาศยามเย็นครับผม
เช้าแกน
ครับผมตอนนี้นะครับโอ้ ไก่ตัวน้อยไปเนาะครับเนาะ พอปิ้งแล้วมันจะหดแบบนี้เนาะนี่นะครับ โอ้บ่เคยสุกครับนี่นี่แดงๆบ่สุกเลยนะครับ
จับโต๊ะเลย
เอานี่อันนี้ เป็นอันนี้ขืนมันครับ
นะ
เนาะ
ตาว่ามันไม่ดำดำเนี่ย
เดี๋ยวจะลอง ลองตัวนี้ดู ตามหลักขออนุญาตนะครับใจมือชิกได้เลย
เนี่ยไม่หวาน
นี่ครับ สิ่งแดงๆนี่กันซิกแน่สุกแล้วแหละเนาะเอางี้ดีกว่า
มันไม่
อืม อืม ชิมนะครับ ขออนุญาตนะครับเนาะ อาจจะนั่งสุภาพหน่อยครับ มิดละเกะละกะไปหน่อยเนาะหาที่เออนี่ครับ
เอาตาออกแล้วแป้ง
นี่นี่ไก่มันตัวน้อยครับ นี่ ง่ายๆนี่ผมจะกินกับนี่นะครับนี่ว่ากินเนาะ หอมแดง อืม นะครับ กระเพาะครับ พริก อืม นะครับสุดยอด บรรยากาศบ้านๆนี่ครับขออนุญาตน้ำจิ้ม
ตาตัดไม่ออกแล้วแป้ง
นี่ น้ำจิ้มครับ อืม
ตาตัดไม่ออกแล้ว
อืม โอเคเลย
อร่อยแล้วบขมแล้ว
นี่นะ
เห็นแล้ว
อร่อยครับ
ฮะ
นี่หัวไก่เวลาเนี่ยครับมันจะกรอบและแห้ง แต่รอบ
กินกากินเอง
แต่รอบเนี่ย ไก่มันตัวน้อยลงไป อืมไก่ตัวน้อยครับครับไก่ตัวใหญ่เนาะปิ้งๆเนาะอืม นี่นะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปไว้กับ เมนูสวยๆ นี่นะครับดูครับไฟจนๆควัน บรรยากาศ สวยงามครับ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาต จบคลิปสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไป เอลที่ไหนหรือว่าพามีเมนูอย่างเนาะครับเนาะติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
กินตัว